สวัสดีค่ะเพื่อนชาวโซเชียลแคมทุกคนค่ะใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องต้นแขนต้นขาใหญ่แล้วลอง everything จริงเบลมาแล้วมันไม่ได้ผล วันนี้แอนมีตัวหนึ่งที่อยากจะบอกต่อกับเพื่อนๆนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้ยินมากับหู ทดลองมากับตัวแล้วก็ได้เห็นมากับตานะคะอุ้ยยังคมเริ่มแล้วกันตัวนี้นะที่แอนจะมาบอกเนี่ยคือตัวนี้จำให้ดีๆดูนะเอากับหัวเมโซตัวนี้ คือบางคนอาจจะเห็นแล้วบางรายการได้เอาไปออกนะคะ แล้วก็บางเน็ตอินเทอร์เน็ตอะไรที่เขาพูดถึงกัน คือมันเป็นการบอกต่อที่เยอะมากยี่ห้อนี้แล้วก็ขาดตลาดมากนะคะ ใครจะซื้อเนี่ยต้อง แย่งชิงพูดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นยาลดความอ้วนนะคะ แต่ฟังตัวนี้ปลอดภัยเป็นยาลดความอ้วนที่โคตรปลอดภัยเลย เพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มียากดประสาทไม่มีในเรื่องของ มันจะไม่มีอาการเรื่องของอาการเวียนหัว ใจสั่น แล้วก็เขาเรียกอะไรคอแห้งปากแห้งปากเหม็นอะไรเงี้ยมันจะไม่มีอาการเหล่านั้น ฉะนั้น มันก็จะไร้สารที่กดประสาทสารอันตรายอะไรเงี้ยที่จะทำให้เราเกิดเอฟเฟกต์โยโย่แล้วก็มีอย.นะคะ แล้วก็การผลิตของเขาแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็ผ่านมาตรฐานระดับสากลเรียบร้อยทุกอย่างตรวจสอบได้นะคะ และที่สำคัญเป็นยาลดความอ้วนที่ปลอดภัยใช่ไหมและที่สำคัญนะคะ จุดเด่นของตัวนี้นะคะเมโซเนี่ยคือหนึ่งมันไม่ได้แก้ปัญหาเฉพาะปลายมันคือการ หยิบคว้านสาเหตุจริงๆของความอ้วนเนี่ยออกมา คือมันเป็นตัวที่แบบไปทะลวงทลายไขมันนะคะ มันจะขับถ่ายไขมันออกมานะคะ ใครที่มีไขมันมากเนี่ยมันก็ขับถ่ายออกมามาก ใครมีน้อยก็ขับถ่ายออกมาน้อยนะคะ ตามสถานภาพของร่างกายเรานั่นเองนะคะ แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ จุดเด่นของมันอีกอย่างอีกหลายอย่างเลยอีก5อย่างมั้ง ก็คือว่า1มันช่วยเบรกความอยากอาหารใช่ไหมตอนนี้ช่วยได้ แต่ว่าไม่เวียนหัวนะ เพราะมันไม่มียากดประสาทอะไรพวกนั้น และ2ก็ช่วยในเรื่องของ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของบล็อกแป้งนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของเขาเรียกฟิตกล้ามเนื้อนะคะทำให้เนื้อเราไม่เละเข้าใจไหมเนื้อไม่เละตรงเนี้ย แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ อันนี้ the best มาก อันนี้จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวใส brightening มากขึ้น คือไม่ทำให้โทรมนั่นเองนะคะ เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยไม่ได้ช่วยในเรื่องนี้กินแล้วโทรมอะไรเข้าใจไหมฉะนั้นฉันก็ bright ขึ้นเนี่ยค่ะแก และ ใครนะคะที่มีอาการดื้อยาลดยากอะไรพวกนี้แอนสนับสนุนกับตัวนี้ เพราะมันปลอดภัยและได้ผลดีนะคะ โอเคนะ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ดูมันจะเป็นซองนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเม็ดโอเคปะวันนึงก็กิน1หรือ2เม็ดก็ได้แล้วแต่นะคะ ใครหนักมากหนักน้อยอะเราว่ากันไป ใครที่สนใจในตัวนี้นะคะ บอกไว้เลยนะคะว่า หาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่าย แอนไม่สามารถบอกได้ว่าแอนไปซื้อมากับใครเพราะแอนเนี่ยไปเอาของพี่มานะคะ เอามากินต่อโอเคนะ วันนี้ไปแล้วนะคะมาบอกต่อเจ้าตัวนี้นะ เราไปหากินดูนะ คือเฮ้ยแอนสนับสนุนมันโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแอนมีตัวไหนมาบอกอีก แอนจะมาบอกแต่ตัวเนี้ย the best you นะคะณบัดนาวณจุดนี้ วันนี้ฉันไปแล้วนะขอตัวลาไปกับความสวยของฉันก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เฮ้อ